สถานศึกษาที่รักนี้มีชื่อว่า บ้านนามกุยเก่งวิชาความกล้าหาญ เป็นโรงเรียนที่ภูมิใจสอนการงาน เป็นสถานเพาะธรรมนำปัญญา ปณิธานสรรสร้างสามัคคี สร้างคนดีควบคู่การศึกษา เสียสละอุทิศตนเพื่อประชา มุ่งใฝ่หาสร้างสมอุดมการณ์ พวกเราชาวม่วงขาวดูงามเด่น ฝึกตนเป็นคนดีที่กล้าหาญ เก่งกีฬา วิชาการ เก่งการงาน ร่วมประสานกายจิตอุทิศตน นามกุยพวกเราเหล่าน้องพี่ มีศักดิ์ศรีเกรียงไกรใจฝึกฝน เป็นแบบอย่างการศึกษาสร้างเยาวชน ให้ปวงชนลือเลื่องบ้านนามกุย เพลงมาร์ชประจำโรงเรียนบ้านนามกุย แสดงถึงเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ และความเป็นตัวตนของโรงเรียน โรงเรียนบ้านนามกุย ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบห้าทับสิบห้า หมู่เจ็ด ตำบลลิ่นถิ่น อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี โดยก่อตั้งเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยความคิดริเริ่มของนายเดชยอดเรือน ผู้ช่วยกำนันหมู่ที่สอง และนายเอียนสุริวงศ์ พร้อมด้วยประชาชนชาวบ้านนามกุย ได้เสนอเรื่องราว ขอให้นายอำเภอจัดตั้งให้เป็นโรงเรียนประชาบาล และได้เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ทางราชการได้แต่งตั้งให้นายมนัสบุญแจ่ม มาเป็นครูใหญ่ประจำโรงเรียน ซึ่งในขณะนั้นมีจำนวนนักเรียนเพียง สามสิบ คน ต่อมาโรงเรียนบ้านนามกุยมีจำนวนนักเรียน แปดสิบ คน ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีแนวโน้มให้โรงเรียนถูกควบยุบกับโรงเรียนบ้านกุยแย่ ซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาส แต่ด้วยการบริหารจัดการสถานศึกษาของท่านผู้อำนวยการกิตติพงษ์แสนพงษ์ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการในปัจจุบัน ทำให้มีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้น สองร้อยเจ็ดสิบหก คน และเป็นโรงเรียนขนาดกลาง โดยเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ภายใต้เอกลักษณ์ของโรงเรียน บรรยากาศน่าอยู่เชิดชูคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน มารยาทงาม สุขภาพดี ปรัชญาของโรงเรียน รู้หน้าที่ มีวินัย ใฝ่คุณธรรม น้อมนำความพอเพียง คติพจน์ของโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่าง เสมอด้วยปัญญาไม่มี สีประจำโรงเรียน ม่วงขาว บริหารงานโดย นายกิติพงษ์แสนพงษ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้มีการบริหารจัดการสถานศึกษาด้วยนามกุยโมเดล ซึ่งครอบคลุมการทำงานและการบริหารงานทั้งสี่ฝ่าย โดยมีแนวทางและการดำเนินงานดังนี้ N Nice เน้นการสร้าง สาม ดี คือ ครูดี นักเรียนดี โรงเรียนดี โดยวางแนวปฏิบัติสร้างครูให้มีวินัยในการทำงาน ทั้งด้านการจัดการเรียนการสอน และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย เช่นการส่งแผนการสอนอย่างสม่ำเสมอ ทุกสัปดาห์ และสื่อนวัตกรรมการศึกษาทุกเดือน เดือนละหนึ่งชิ้น เพื่อสร้างให้ครูพัฒนาตนอยู่เสมอ การตรงต่อเวลา การเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียน เมื่อครูมีวินัยรู้หน้าที่ จะสามารถส่งต่อคุณลักษณะนิสัยเหล่านั้นไปยังนักเรียนได้ A Ability พัฒนาความสามารถของครูด้วยกระบวนการ พี แอล ซี ทุกสัปดาห์ ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูและผู้บริหาร ทั้งใน พี แอล ซี วงเล็กและวงใหญ่ ฝึกให้คุณครูได้ทำหน้าที่อย่างหลากหลาย เพื่อพัฒนาทักษะที่จำเป็น เช่นแสดงความคิดเห็นที่หลากหลาย การแสดงศักยภาพตนเองของแต่ละบุคคล นำไปสู่การพัฒนาและแก้ไขปัญหาในสถานศึกษา M Material การระดมทรัพยากรทุกภาคส่วน จากองค์กรรัฐและเอกชน การทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา การรับบริจาคจากผู้ใหญ่ใจดี การขอการสนับสนุนอุปกรณ์จากหน่วยงานภายนอก เพื่อสร้างโอกาส และพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เท่าทันยุคสมัยใหม่ และยังสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ให้ครูในการพัฒนาสื่อนวัตกรรม รวมถึงการจัดกิจกรรมต่างๆ ทั้งภายในห้องเรียนและภายนอกห้องเรียน M Management การบริหารจัดการงานทั้งสี่ฝ่าย ด้วยระบบบริหาร ที คิว เอ็ม คือการบริหารคุณภาพโดยรวม เป็นแนวทางการจัดการไปสู่ความสำเร็จระยะยาว ด้วยการฟังเสียงสะท้อนของชุมชน ผู้ปกครอง ครู และนักเรียน เพื่อการปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษา ควบคู่กับวงจรการบริหารงานคุณภาพ พี ดี ซี เอ ในการรองรับการประกันคุณภาพการศึกษาที่มีมาตรฐานการศึกษาตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด A. Activity มุ่งเน้นให้ครูจัดการเรียนการสอนแบบเชิงรุก Active Learning เน้นกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่ยั่งยืน โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบผสมผสานกับ Gamification และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สำคัญของโรงเรียนตามนวัตกรรม Play and Learn Plern Friday ซึ่งเป็นกิจกรรมการเรียนการสอนตามแนวคิดสเต็มศึกษา ในการบูรณาการการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ เน้นการมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันระหว่างนักเรียนด้วยกัน และนักเรียนกับครู เพื่อพัฒนาคุณลักษณะและทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างรอบด้าน K. Knowledge สร้างองค์ความรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับครู ทั้งเรื่องการพัฒนาตนเอง และการพัฒนาวิชาชีพ พื้นฐานความรู้ที่ถูกต้องจะนำไปสู่การต่อยอดต่อไปได้อย่างยั่งยืน เน้นย้ำให้ครูตรวจสอบพื้นฐานความรู้ของตนเอง ในรายวิชาที่รับผิดชอบ ให้ถูกต้องอย่างสม่ำเสมอ ก่อนถ่ายทอดความรู้นั้นไปสู่นักเรียน U. Unity สร้างวัฒนธรรมองค์กรด้วยการทำงานเป็นทีม ช่วยเหลือแบ่งปัน และเรียนรู้การทำงานร่วมกัน สร้างบรรยากาศการทำงานแบบกัลยาณมิตร จริงใจ เอื้ออาทร มีน้ำใจต่อกัน และการสร้างขวัญกำลังใจจากผู้บริหาร เพื่อให้ครูมีกำลังใจในการทำงาน และปฏิบัติหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มความสามารถ I. Innovation ส่งเสริมครูในการเป็นนวัตกร สร้างและพัฒนานวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ ภายใต้นโยบาย หนึ่ง เดือน หนึ่ง นวัตกรรมของสถานศึกษา และเผยแพร่บนช่องทาง YouTube โรงเรียนบ้านนามกุย และสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ ด้านการบริหารการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านนามกุยให้ความสำคัญกับการสร้างผู้เรียนให้มีคุณลักษณะและทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ แปด ซี ด้วยการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบเชิงรุก Active Learning เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีกิจกรรมที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือทำ ซึ่งจะช่วยให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ เกิดทักษะการคิด วิเคราะห์ การแก้ปัญหา กระบวนการทำงานร่วมกับผู้อื่น การใช้เทคโนโลยี และการสื่อสาร มีการจัดบรรยากาศในชั้นเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ เช่นมุมรักการอ่าน มุมสารสนเทศด้านความรู้บูรณาการทุกรายวิชา มุมสื่อการสอน มุมประสบการณ์หรือมุมผลงานนักเรียนเป็นต้น โรงเรียนได้ใช้นวัตกรรม Play and Learn Learn Friday ขับเคลื่อนการบริหารจัดการเรียนการสอน ภายใต้แนวคิด การเรียนรู้เริ่มต้นที่ความสนุก โดยการนำความสนุกใส่เข้าไปในชั้นเรียน เพื่อสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ของนักเรียน มีความเชื่อว่าหากนักเรียนนั้นมีความสนุกแล้ว จะเรียนรู้หรือทำกิจกรรมใดก็สามารถทำได้โดยง่าย ผสมผสานกับการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning และกิจกรรมตามแนวคิดสเต็มศึกษา ในทุกช่วงบ่ายของวันศุกร์ ซึ่งเป็นการเรียนที่สนุกกว่าวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาทั้งสัปดาห์ นวัตกรรม Play and Learn Learn Friday ประกอบด้วย ห้า เอส ได้แก่ หนึ่ง Social Fun ออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยยึดหลักการ การเรียนรู้ร่วมกันด้วยความสนุกและมีความสุขในสังคม ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน โดยครูพัฒนาสื่อนวัตกรรมตามนโยบาย หนึ่ง เดือน หนึ่ง นวัตกรรมของโรงเรียน เดือนละ หนึ่ง ชิ้น สร้างองค์ความรู้ในการเรียนรู้ร่วมกันได้อย่างมีความสุข สอง STEM Education จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแนวคิด STEM ศึกษา ในทุกช่วงบ่ายของวันศุกร์ ควบคู่กับการเสริมสร้างความรู้ในห้องเรียนแบบ Active Learning ภายใต้สโลแกน วันศุกร์สนุกกว่าเดิม สาม Science Kids จัดกิจกรรมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัยให้เป็นนักวิทย์น้อย โดยนอกจากการจัดกิจกรรมตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยในห้องเรียนแล้ว ยังร่วมเรียนรู้ทั้งในกิจกรรมนอกห้องเรียน Play and Learn Learn Friday ในทุกช่วงบ่ายของวันศุกร์ร่วมกับพี่ๆ เพื่อฝึกการสังเกต การคิด วิเคราะห์ แยกแยะสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว และการเรียนรู้ร่วมกันในสังคม สี่ Students นักเรียนทุกคนมีบทบาทที่สำคัญในกิจกรรมการเรียนรู้ โดยได้รับการพัฒนาคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ แปด ซี ห้า School เมื่อนักเรียนได้รับการพัฒนาคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนั้น จึงส่งผลต่อไปยังโรงเรียน ซึ่งมีมาตรฐานและคุณภาพที่เป็นไปตามหลักการประกันคุณภาพการศึกษา เป็นที่ยอมรับเชื่อถือเชื่อมั่นของผู้ปกครองและชุมชน นวัตกรรมที่เกิดขึ้นได้แก่ นวัตกรรม นามกุยโมเดล เป็นนวัตกรรมขับเคลื่อนการบริหารงานภายในสถานศึกษา นวัตกรรมด้านความปลอดภัย นามกุย สาม ดี นวัตกรรม เอ็น เค Safety School สาม ป ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม นวัตกรรม วี ฟู อิ่มใจ อิ่มท้อง พี่น้องแข็งแรง นวัตกรรม เอ็น เค Together Model ร่วมมือคือพลัง นวัตกรรมเพื่อส่งเสริมการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์และนักเรียนในโรงเรียนบ้านนามกุย นวัตกรรม Calendar Model ปฏิทินการอ่าน สืบสานวรรณศิลป์ นวัตกรรม เอ็น เค Guarantee Model นวัตกรรมพัฒนาเพื่อการประกันคุณภาพการศึกษาที่เข้มแข็ง นวัตกรรม เอ็น เค พร้อม นามกุยพร้อม เรียนรู้ทุกสถานการณ์ สื่อสารถึงบ้านจากโรงเรียน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา นวัตกรรม เอ็น เค Good Health Well-being นามกุยห่วงใยใส่ใจสุขภาพดี เป็นนวัตกรรมส่งเสริมด้านโภชนาการของนักเรียน นวัตกรรม เอ็น เค Zero Dropout หก แนวทางพาน้องกลับสู่ห้องเรียน ภายใต้นโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สาม ผลงานด้านผู้อำนวยการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีด้านการบริหาร ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สาม ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม และนวัตกรรมสร้างสรรค์ของผู้บริหารระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลคนดีสีการศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดกาญจนบุรี ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุขปีที่ สิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา รางวัลเหรียญทองนามกุยโมเดล ประเภทการบริหารจัดการดีเด่น นวัตกรรมการปี หกห้า รางวัลนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ดีเด่นของครูได้แก่ เหรียญทองเกมเศรษฐีความรู้ สถานะของสาร เหรียญทอง Instrument Card เหรียญทองสามอ่านสามเขียนฝึกเรียนรู้ เหรียญเงินสื่อแม่เหล็กธงโภชนาการ เหรียญเงินเกมบันไดงูการจำแนกกลุ่มสัตว์ เหรียญเงินไขปริศนาชนิดของคำ เหรียญเงิน เซียมซีสระ เหรียญเงินนวัตกรรม พี ดี เอส จี Coding Model เหรียญเงิน My Words คำศัพท์ของฉัน เหรียญเงินนวัตกรรมสามกล้าโมเดลเพื่อการสื่อสาร เหรียญเงิน Magic Box กล่องปริศนามหาสนุก เหรียญเงิน Slate Mat Card การเปรียบเทียบทศนิยม และได้นำนวัตกรรมของตนเองเผยแพร่สู่ช่อง YouTube โรงเรียนบ้านนามกุย และ อินสครู ดอท คอม ผลงานด้านสถานศึกษา โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับประเทศ ต้นแบบการเสริมสร้างความปลอดภัยในระบบการศึกษาขั้นพื้นฐาน และรางวัล Popular Vote ออกอากาศรายการพุธเช้าข่าวสพท ต้นแบบการเสริมสร้างความปลอดภัยในระบบการศึกษา ได้รับรางวัลชนะเลิศผลงานภาพยนตร์สั้น ต่อต้านการทุจริต ระดับประถมศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สาม และรางวัลคุณภาพดีเยี่ยม ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลดีเด่น ไอ คิว เอ Award ด้านการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดระบบการประกันคุณภาพการศึกษาที่ดี Best Practice ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนบ้านนามกุย ผ่านเกณฑ์การพิจารณายกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรม สพท ระดับ สาม ดาว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลเพื่อสุขภาวะที่ดีของนักเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย โดยผ่านการประเมินรอบที่ สาม รางวัลชมเชยระดับประเทศ การประกวดคลิปวิดีโอ ส่งเสริมสุขภาพช่องปากในโรงเรียน ตามแนววิถีชีวิตใหม่ New Normal แปรงฟัน สองสองสอง รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและครู รางวัลเกียรติบัตรยอดเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สาม ได้รับเกียรติบัตรนวัตกรรมโรงเรียนต้นแบบด้านโภชนาการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเขตสุขภาพที่ ห้า ราชบุรี ได้รับรางวัลร่วมส่งผลงานเข้าร่วมการคัดเลือกนวัตกรรม โครงงานสุขภาพด้านการส่งเสริมสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ระดับเขตสุขภาพที่ ห้า ราชบุรี ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สาม ประเภทประถมศึกษา ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้รับโล่รางวัลอ่านออกเขียนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ได้รับโล่รางวัลชมเชย นวัตกรรมรูปแบบการบริหารจัดการ เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมภายในสถานศึกษา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันประกวดร้องเพลงครูไทยยิ้มได้เมื่อภัยมา ในระดับจังหวัด โรงเรียนออกอากาศรายการครูครูจานเจ๋ง จากช่องไทย พี บี เอส ในการถ่ายทำการจัดการเรียนการสอนของครูสมิตาเมืองเกษม โรงเรียนมีการระดมทรัพยากรจากหน่วยงานต่างๆ ทุกภาคส่วนที่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมด้านการศึกษาดังนี้ ได้รับทุนสนับสนุนการศึกษาจากบริษัทเทพดุงพรทางมะพร้าวจำกัด จำนวน สองแสน บาท โรงเรียนสุวรรณารามวิทยาคม สพม หนึ่ง กรุงเทพมหานคร ได้นำเครื่องดนตรีมาบริจาค เป็นการแบ่งปันให้นักเรียนได้พัฒนาศักยภาพและเติมเต็มความฝัน บริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัด บริจาคโต๊ะและเก้าอี้นักเรียนจำนวน สี่สิบ ชุด เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสน บาท คณะกรรมการสถานศึกษา นางนาตยาดอนน้อย มอบเก้าอี้สำหรับตัดผมให้กับโรงเรียน และได้มอบโต๊ะปิงปองให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้ใช้ประโยชน์ และได้ฝึกฝนทักษะต่างๆ ครอบครัววงระพี ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนในการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน คณะออเทอร์บาย รถซิ่งเมืองกาญ ได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับนักเรียน แจกของรางวัล และตัดผมฟรีให้กับนักเรียนทุกคน มูลนิธิพิทักษ์คชสาร ภายใต้การสนับสนุนของหลวงปู่สาคร ธรรมาวุโธ ได้มอบเครื่องผลิตน้ำดื่มสะอาดให้กับทางโรงเรียน ปรับปรุงพื้นที่สถานที่ต่างๆภายในโรงเรียน ด้วยการรับการสนับสนุนช่วยเหลือจากคณะผู้ปกครองให้โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้อย่างมีความสุข คณะกรรมการสถานศึกษานำโดยท่านผู้ใหญ่รุ่งศักดิ์ ทรัพย์วัฒนไพศาล ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ให้ความอนุเคราะห์ชุดตรวจ เอ ที เค ในการตรวจเชิงรุกให้กับนักเรียนในช่วงสถานการณ์ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า คณะจิตศรัทธาท้าลมหนาว ระดมทุนการสร้างอาคารเรียนใหม่ ชั้นป สอง จำนวน สามแสนสองหมื่นห้าพันหกสิบเจ็ด บาท คุณอรุณศรีรัตนธัญพร ประธานบริษัท เจ เอส เอส อาร์ Auction Group จำกัดมหาชน ได้มอบอุปกรณ์สนับสนุนการจัดการเรียนการสอนให้แก่นักเรียน กรมทางหลวงชนบทนำดินมาให้แก่ทางโรงเรียน เพื่อใช้ประโยชน์ปรับพื้นที่สร้างอาคารเรียน การจัดหาทุนสนับสนุนการศึกษาให้กับนักเรียนทุกคน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากชุมชนคณะกรรมการสถานศึกษา ตลอดจนหน่วยงานภายนอก ได้แก่ บริษัท ยู อาร์ วี ประเทศไทย จำกัด กองทุนพัฒนาไฟฟ้าจังหวัดกาญจนบุรี แปด Support Child's Dream สานฝันปันสุขพี่อิ่มบุญน้องอิ่มใจครั้งที่สอง บริษัท เจ เอส เอส อาร์ Auction Group จำกัดมหาชน คุณรุ่งฤทธิ์เศรษฐลักษณ์ ครอบครัวทรัพย์วัฒนไพศาล โครงการศิลป์อาสา โครงการพี่ปันน้ำใจให้น้องและอื่นๆเป็นต้น การจัดหาระดมทรัพยากรเป็นอีกหนึ่งด้านที่โรงเรียนให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะจะเป็นพลังขับเคลื่อนให้โรงเรียนมีความมั่นคง ยืนหยัดอยู่ได้ และสามารถพัฒนาให้โรงเรียนมีประสิทธิภาพต่อไปได้ในอนาคต